ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Minecraft เล่นสนุกสนุกนะครับผมนี่เลย Pixelmon Slot นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มันคือความแค้นที่แบบสะสมมาอย่างเนิ่นนาน กับ map นี้ และเราได้ไปเล่น จน rebirth 1,500โอ้โห คือตอนนี้นะผมนะเราได้แบบไปฝึกฝนมาอย่าง firm เลยนะแบบโคตรเทพโคตรโหดโคตรอันตราย โดยการที่เรา จะต้องไปนั่งเก้าอี้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้สีแดงเนี่ยเห็นไหมนั่งเก้าอี้ตัวนี้นะครับผมนะ มันจะทำให้เราวิ่งไวแบบ The Flash ไงโอ้วิ่งไวมากเลย เอ้ยโอ้โหดูดิ แล้วถ้าเรายกอันนี้นะผมนะจะทำให้ความอ้วนเราเพิ่มเร็วยิ่งขึ้น และเรามาดูกัน ยืดยืดเลยมันก็จะแตกสลายเลย <laughs> เยอะอู้ ไอพวกตัวใหญ่ๆอ๋อ อ๋อ อ๋อบักเลยอ่ะ บักเลยโถเอ้ยอะไรเดี๋ยวโดนเหยียบเหรอฮะเอาละได้เวลาแข่งขันไรน้องเดี๋ยวพี่จะตบน้องในหมัดเดียวเลยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้เอาหายไปแล้ว อ้าวจบแล้วเหรอ อ้าว จบแล้วแล้วไงอ่ะ โอ้โหหมัดน้ำเฮ้ยนี่มันคาราเต้มนุษย์เงือก โอ้โห โคตรโหดเลยผึ้งตัวนี้ต่อยหนักมากอ่ะ ขอแทะหน่อยผึ้งร้าย ผึ้งร้ายหมั่นไส้มานานแล้วไอ้พวกเนี้ย ตัวใหญ่กันนักใช่ไหมฮะ ตัวใหญ่กันนักใช่ไหมแล้วแต่ละคนมันไปไหนมาวะฮะ หายเลยโอ้เซิร์ฟนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะจริงแบบเซิร์ฟคนเซิร์ฟนี้มันน้อยว่ะ แงะขา <laughs> ตอมขาเลย <laughs> เอาอะไรเนี่ย แงะหน่อยโอ้ยโอ้ยกิ้งเลย สร้างความปั่นป่วน <laughs> ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์มอะไรเนี่ยตัวเล็กเหรอโอ้ตัวเล็กปล่อยไปตัวใหญ่ เอาตัวใหญ่ตายไปซะแล้วเอามันต่อยยากจังวะ แงะขา แงะแงะแงะโอ้โดนเหยียบอีกแล้วโอ้ โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าไปมา ไอ้พวกนี้มันสายต่อสู้ดูสายต่อสู้ใช่ไหม สลบเลย <laughs> มันสะใจจริงๆเลยว่ะโอ้แหมโคตรชอบเลยพวกเนี้ยไอ้ตัวใหญ่ๆเงี้ย แงะขา <laughs> แงะขาล่วงเลย เอาหายเอา เฮ้ย <laughs> อยู่ดีก็มาอยู่ดีก็หายแงะหน่อยแงะหน่อยเฮ้ย อะไรไอ้น้องมันหม่งพี่เหรอฮะหม่งพี่เหรอมันจะแค่ไหนกันเชียววะฮะ โอ้ยโอ้โอ้ตัวแตกสลาย <laughs> โอ้ยทำไมมันเท่จังอะอะไรเนี่ยเฮ้ยเท่เหรอโอ้ โอ้ติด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 ติ่งนิ่งนิ่ง มาแล้วโอ้ยเฮ้ยทำไมมันเท่จังอะคืออะไรอะฮะทำไมตัวมันเท่จังอะฮะทำไมสัตว์เลี้ยงเท่จัง ไม่ชอบไม่ชอบอะ อ๋อแล้วคือไอ้พวก rebirth เยอะๆมันไปไหนวะเนี่ย100เนี่ยฮะมันอยู่ไหนวะ มันต้องอยู่ไหนสักที่หนึ่งในโซนไหนสักโซนหนึ่งแน่ๆเลยผมว่าอยู่โซนนี้ว่ะเชื่อไหม ขอดูหน่อยดิมันอยู่ในนี้แน่เลยเฮ้ยหวัดดี หวัดดี หวัดดี ไหนวะไม่อยู่เหรอไม่มีโอ้ไปไหนอะไอ rebirth 102เนี่ยมันอยู่ไหนวะมันฆ่าคนไปตั้ง200กว่า โอ้โห ยอมไม่ได้นะอย่างนี้นะไม่ไหวแล้วอ้าวนี่ไงมีคนกำลังนั่งชมวิวอยู่เลาะขาเลย <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่คือ2,200 เอ้ย102อ่ะ แง่อ้าวหายไปแล้วไหนไอ้พันไอ้102อ่ะคือใครวะอ๋อ มันไปไหนแล้วสงสัยมันไปต่อสู้แล้วมั้งเนี่ยน่าจะไปต่อสู้มั้งนะคิดว่าเพราะว่าเมื่อกี้มันมีไอ้ที่ให้ต่อสู้มาปะใช่ไหมไหนลอง skill โอ้ต่อยพื้นไม่ไหวเลยว่ะไม่ไหวจริงงั้นเราต้องแปลงร่างเป็นไททัน ทุบพื้นเลยทุบพื้น กัดนิ้วแล้วกัดนิ้วแล้ว กัดนิ้วแล้ว เอาทำอะไรกัน ไอ้น้อง <laughs> เฮ้ยเอ้ยเอ้ยไถเลย <laughs> แปลงร่างเป็นไททันแล้วไอ้น้อง50 เมตรไง ถล่มแผ่นดิน ถล่มเลย <laughs> โอ้ไททัน มาเลยน้องไททันตัวนี้ใหญ่มากเฮ้ยมันสะใจจริงเฉียว ใช้ศอกลงใช้ศอกลงโอ้โห ไป มีใครอยู่ใต้สะพาน โดนไหม โอ้ตัวแตกสลายไปเลยจ้ะ <laughs> มีคนแอบอยู่ใต้สะพานไอ้น้องโอ้มันสะใจจริงๆเลยว่ะไอ้ map เนี้ยโคตรดีเลยว่ะจริงนะบอกเลยว่า map นี้ map ที่ดี บอกเลยบอกไว้แค่นี้แหละ map ดีอ่ะอ้าว ไม่เราเอาไว้เราจะตบคนโอ้เปลี่ยน map เปลี่ยนคนบ้างไม่เซิร์ฟนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะไททันร้ายมาแล้วไอ้น้อง <laughs> ไททันร้ายมาแล้ว เฮ้ย การโจมตีแบบชายชุดเกราะ งับทุบพื้นเลยยังไงโอ้ โอ้ตัวบินอ๋อ โอเคกลับมาแล้วไอ้น้อง โอ้โห ตายเป็นฝูงเลยโอ้ม้าเหรอเอ้ยม้าหรือหนูอะเฮ้ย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 ลวงเอ้า โว้วโว้วอะไรเนี่ยฮะ พี่เดินมาแล้ว พี่อะไททันเร็วไอ้น้อง ตัวสลายไหมอ๋อหายไปแล้วออกเกมเลย <laughs> ออกเกมเลยเหรอไอ้น้องโอ้ตัวสลายโอ้โหเอาคนเอ้ย โอ้ ตัวเท่าเราโอ้ไม่โอ้อะกิ้งไปเลยอ้าว เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไม่ต้องการ ตบดีกว่าว่ะตบดีกว่าเยอะเลยตบอ่ะ ไม่ต้องแบบมานั่งรอแอนิเมชันอ๋อไม่กินแล้วพี่ไม่กินแล้วพี่ใหญ่แล้ว ทุบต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 บ <laughs> ตบเลยตบตบ ตบเลยอะไรทำคนอ่อนแอเหรอฮะทำคนอ่อนแอเหรอฮะเรากลับมาแก้แค้นแล้วไอคนที่แบบว่ามันเคยทำเราอ่ะ ไอพวกแบบร้อยต้นๆเงี้ยพี่อย่างชอบเลยมาพี่ขอตบหน่อยไททันจุดเกาะ ตบตบตบตายโอ้ตอนนี้เรากี่คิวแล้วเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิโอ้165คิวได้น้อง ตบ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  ใครเขาต่อยเราวะ เอา โอ้ยไม่เอาไม่เล่นแล้วโอ้พอ โอ้ โอเคก็ไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับผมนะ อ๋อดูดน้ำอีกแล้ว โอ้เอาไงอะไงอะฮะออกมาว่ะ เอ้าโอ้โถพอแล้วอ๋อ พอโอเคไว้เจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ สะใจจริงๆเลย <laughs> เอาลอยมาลอยเหรอลอยเหรอ เอาโอเค bye bye bye